สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม CARRION เอ่อ เดี๋ยวนะ ปรับเสียงก่อนนะ อืม เอา โดนยังไงโถ่เอ้ย ดังไปเปล่าวะ ยี่สิบห้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเบาไปอีกสามสิบป่ะ ภาพก็ ประมาณนี้อะเนาะ อืม ไม่มีอะไรนะ เออ นิวเลย เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นนะ มา หา ไม่เคยเล่นนี่ หรือเปล่า เคยเล่นแล้วหรอ จำไม่ได้นะ มา เอื้อ สิ่งมีชีวิตปริศนาหลุดออกมา คืออะไรอ่ะ อู้ ทำอะไรได้บ้าง มี เดี๋ยวนะ กดชิปคืออะไรอ่ะ คำรามเหรอ ไม้กินจะหน่อย เดี๋ยวไว้ ไปไป เอาเดี๋ยว เออ อ๋อ มันเกมมันใช้เมาส์อย่างเดียวเลยนะ โอเค แล้วต้องทำจำทางเส้นทางดีๆด้วยเนี่ย โอ้ เอาแล้ว <laughs> alert alert มีสิ่งมีชีวิตปริศนาหลุด เอาไปไม่ได้เว้ย โอเค สิ่งมีชีวิตปริศนาหลุดออกจากหลอดทดลอง อุ้ย เอาละ เฮือกินคน ขี้ขวา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ปล่อยซากนะ <laughs> โอ้โหย่ำสยอง อืม มันเดินยากอยู่นะ อือฮึอือฮึอ๋อ เนี่ยเปิดได้ โอ้ไม่ใช่แค่เปิดได้ มันทำลายได้เลย ทำลายทิ้งไปเลยดีกว่าเกะกะ อืม เอ้าโอ้ทำก่อนละ เดี๋ยวยังไม่ชิน ทำลายหมด เออกระชากประตูกระชากออกไป อย่า อุ้ย หลงทางปะเนี่ย แม่งเอ้ย เอือตาย ตายแล้ว เป็นอาหารหน่อย เอ้ยหรือว่าเราเราควรจะเก็บศพไว้เปล่า ไม่รู้เกี่ยวกับว่าหลอดเลือดป่ะอ๋อนี่ป่ะ เออเราต้องกินนะเราหิวอยู่นะ นะเออมันเป็นสี่จุดแล้วกระชากกระชาก เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังมีคนให้กินอยู่อีกอืม เฮือ เอามาขา คากิ อืม ตัวใหญ่อะ เราก็ได้อวัยวะเหรอ ว้าว เปิดทาง ได้ชิ้นส่วนได้ชิ้นส่วนมนุษย์แบบว่าได้ฟันมา <laughs> เป็นสัตว์กลายพันธุ์ วิ ไปไม่ได้ โอ้ กดได้อะ ไม่ได้ด้วยคืออะไร error นี่คืออะไรอะ เออ อ๋อจุด save นี่เอง เดี๋ยวนะ กดดิ อ๋อมันก็มันก็ซ้ำปะ งงๆนะ ไป แล้วในนี้คืออะไรคนละอย่างกันกับไอ้นี่อ่ะ คนละหลุมกันเปล่า ว้าว แหกคอกมาแล้ว นี่คือความคืบหน้าเหรอ โอ้ ไปไม่ได้ โอ้มันมีเลือดหยดด้วยนะเหมือนตัวเราเป็นก้อนเลือดเลยว่ะ อืม เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบเป็นก้อนเลือดสักอย่างหนึ่ง ว้าว หลงทางป่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโหเดินมั่วจำได้ไหมเนี่ย ทางไหนเป็นทางไหนวะ เอ้า ดึงไม่ได้อะ เอานี่มันทุบเลยมั้ย <laughs> ทุบไหมทุบไหม มี ไม่ได้ไหมปิดด้วยไม้ อืม โอ้ สับสวิตช์ การสับสวิตช์ของแกนี่ทำให้เรางงนะเนี่ย โอ้ เกาะก่อนเกาะก่อน อืม โอเค ไปไม่ได้สินะ ทำไมเขาต้อง เดี๋ยวนะ ขอปรับปุ่มได้ไหม เอ่อ มันเป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์อะเด อืม ได้ปะ ลองดิ ถ้าถ้าเป็นมนุษย์ล่ะ อ๋อ มนุษย์ก็ปกตินะ เออ โอเค มันจะได้ไม่หลอนนะ ว่าต้องใช้ช่างคลิกซ้ายคลิกขวางง อืม เออ อย่างนี้ดีกว่า ใช้ control หยิบเอา เออ ไง <laughs> มือซ้ายไม่ได้เล่นเลย งง ได้เดินอย่างเดียวนะ เอ่อ จุดเซฟป่ะ หรืออะไร หอ อ้าว ค่อนข้างงงซับซ้อนว่ะ หรือให้เราหาทางออกจากที่นี่เหรอ ว้าว มันทะลุไปเลยว่ะ อู้ อืม เอาล่ะ เออ อืม เมื่อกี้มันมีปืนด้วยนะ อืม อุ้ย ทางมันเยอะมากเลย หรือว่าเราเดี๋ยวต้องวิ่งวนหลายๆรอบวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> สามจุดแล้วเนี่ย อุ้ย แหกเส้นทาง หืม โอ้ หนึ่งจุดด้วย ต้องไปหาอีก โอ้ ตีประตู ผลักประตูเข้าไป อื้อหือ อีกเปิดไม้มันแหกไม่ได้นะ เฮ้ย หยิบได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าว หยิบได้หมดเลยอ่ะ ไม่ใช่นะ โอ้ เออ อันนี้ลงไม่ได้เนี่ย วิ แย่แล้ว กิน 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 โอ้ โดนยิงสองทีเหรอ เฮ้ย ไอ้ ไอ้บ้านี่ยังไม่ตาย <laughs> โอ้โห ยังไม่ตายดีเนี่ยเราอะ ยุ่งเลย เจ็บตัวเลย เอ้า วิ วิ เอื้อ ต้องกินอย่างรวดเร็วนะ อืม ได้ปะ ได้เลือดแล้ว อ้าว นี่เราวนกลับมาตอนแรกปะเนี่ย เหรอ หรือเปล่าวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ให้ ให้ อุ้ย ระเบิด อื้อหือ คืออะไรอ่ะ อะไรอะ กด E โอ้ อะไรวะเนี่ย มีของเล่นให้เล่นแล้ว อืม ไอ้นี่เหรอ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ มัน มันมีทางที่ไปไม่ได้นะ มันต้องให้เราใช้มือเอื้อมนี่เอง โอ้ เหมือนเรามาเอาของมาวะ อัปเกรด โอ้เดี๋ยวมันมีตรงนี้ สองจุดนี้ นะ มันน่าจะ มี skill อะไรให้เราเล่นอีกวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห หลุมนี้มันเยอะว่ะ งงว่ะ มี map ให้ดูด้วย ตึบเลย <laughs> อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ดิ เออมันเป็นจุดที่เราต้องหาอยู่แล้วป่ะสองแล้วนี่เหลืออีกจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจุดจุดเซฟหรืออะไรอีก อ้าวไปไม่ได้ เอ่อ อ๋อ ก็ว่ามันให้เราเปิดทางนี้ทำไมวะ เออมันขึ้นทะลุมาตรงนี้โอเค เราอาจจะหมดธุระกับที่นู่นแล้วดิ อ๋อแล้วเขาก็ให้อันนี้มาเพราะจริงเราต้องไปเอาไอ้เมื่อกี้เนี้ยก่อนถูกอะ เฮ้ย ยิงดีๆ <laughs> เออกดผิดนี่ว่าเออก็ว่าไม่ยิง กดคลิกธรรมดา กดไอ้นั่นนะกด control เฉย ก็ว่ามันแค่หยิบอุ้ย อืม เออตาย เออ เออไม่มี cooldown ด้วยนะต้องระวัง นี่ กระแทก กระแทก อุ้ย อยู่ไหนวะ ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ ตายสยองวะ เออ กำลังแบบเดี๋ยวนะ <laughs> ก็ลองอีกทีสิ ถ้าเราเปลี่ยน move เป็น control แล้วสลับกับนี่ล่ะเออ ลองดิมันสลับให้เลยไหม เออหยิบปะ อันนี้เดินเออเอออันนี้อันนี้น่าจะดีกว่าปะ <laughs> ใช่ใช่ <laughs> มันสลับไงเออ เออหลอนหมดละ อืม สมองผมมัน แยกประสาทซับซ้อน อืมเอออย่างนี้แล้วกัน เดินอย่างนี้ดีกว่าอันนี้หยิบหยิบขว้างเอาอย่างนี้ถนัดกว่า เออ เอ้ยไม่ อะไรเนี้ย เอาเอาเดี๋ยวดึงลงมาดิเออ อ๋อเพิ่งจะเปิดตรงนี้ เอาละเรียบร้อย <laughs> เปิดทางตรงกลาง โอ้ย มีหลุมมี เออ อันนี้มีอะไรปะมีอะไรซ่อนอยู่ปะ อันนี้คืออะไร ดึงได้ปะ อ๋อ อ๋อ มันบอกให้คำรามนะ มันจะ มันจะสะท้อนกลับมาว่าจุดจุดที่เราต้องหา อืม อี อี กระชากประตู เรียบร้อย กิน กินมันสักกิน กิน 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 อืม เออ นั่นแหละ อืม เดินเข้าไป พอคำรามมันก็จะสะท้อน ให้เรารู้ตำแหน่งนะ นี่ก็กลายเป็นหลุม เซฟตรงนี้อ่ะ มันเข้าไปว่าเซฟเลยหรือเปล่า เอาไว้เดี๋ยว เดินดิ <laughs> มันติดอะไรวะ อันนี้มันยิงได้ไหม ไม่ได้นะ อืม มีเปล่าที่เราเปิดนะ จริงด้วยว่ะ มาถูกทางนะ ไม่รู้ตกสำรวจหรือเปล่า งงงว่ะ คงไปไม่ได้ เออ ไปได้ทางเดียววะ อ้อ อ้อมมานี่หว่า แต่อาจจะต้องหา ability ที่มัน ทำลาย กำแพงไม้เปล่า เออ มันอาจจะยังทำลายไม่ได้นะ เนี่ย มันแข็ง แข็งแกร่งอยู่ เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันกดได้นี่หว่า เอา เข้าได้เหรอเนี่ย อืม ไม่รู้เข้าได้ เข้าทำไรอ่ะ ว้าว อ๋อ เออ เหมือนเข้าไปดู ความทรงจำปะ อะ ขึ้นหรือลงนะ ไม่น่าขึ้นนะ หรือว่าลงมากกว่า ทางซับซ้อน เปิดไม่ได้ด้วย อันนี้คืออะไร เมือกปริศนาเหรอ <laughs> แบบก้อนอะไรสักอย่าง เป็นมอสเหรอ มอสสีแดง ดึงเหรอ โอ้ ตัวนี้มันติดอยู่นี่เอง แล้วพวกแกจะตามลงมาทำไมกัน <laughs> ไม่ยืนรอหน้าประตู เอ่อ เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ซีโฟ ถอย ทำอะไรอ่ะ ฮะ หรืออะไร หรืออ่านผิด อ๋อ มันติดตั้งอยู่ โอ้ เป็นอะไรอ่ะ กระดูกแห้งอ่ะ อืม กระดูกที่แห้งแล้วอ่ะ เป็นแบบซาก ซากกระดูกแบบแห้งแล้ว โอ้ หรือว่าเราเคยเป็นคนมาก่อนหรือเปล่า หรืออะไร เราแค่ตามหาความทรงจำที่แบบรอ รอวันกลับสู่ร่างเดิมอะนะ เออ ฟื้นฟูความทรงจำอะ แล้วก็เปิดทางได้ อ้าว อันนี้กดไปตอนไหนวะ ตอนแรกเลยเหรอ กลับมาเชื่อมมา เออ ทางนี้เหรอวะ ทาง ทางตอนเริ่มอะ โอ้ แล้วก็จะเปิดเส้นทางใหม่ อ้อ ลงได้ อ้าว ไม่ใช่แค่ลงได้ เข้าในหลุมได้ด้วย อ้าว ไม่ได้เข้า <laughs> วางไข่หรือเปล่า วางไข่ทะลุ รู้อีกฝั่งหนึ่ง อืม อืม เอ่อ save ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อฮะ save ไป ไม่รู้เหมือนกัน อืม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย